大家好，欢迎来到 Chinese 简简单单的频道นะคะ EP 29 นี้มาเรียนตัวเลขกันนะคะ一起学数字吧。好มาดูบทกลอนกันก่อนนะคะ一去二三里，烟村四五家，亭台六七座，八九十枝花นะคะ เอาตัวเลขมาใส่ก่อนนะคะ一眼นะคะ แบบมองไปแวบหนึ่งนี่นะคะ มองไป 2-3 ลี้ ในหมู่บ้านนี่นะคะ ก็มีนี่เลยหมอกคลุมปกคลุมบ้าน 4-5 หลัง ถิงไถก็คือเหมือนศาลานั่งพักนะคะ ก็ 6-7 แห่งนะคะ ป้าจิ๋วชืออันนี้ก็หมายถึงจำนวนที่เยอะแยะมากเลยนะคะ ของดอกไม้นั่นเองนะคะ หรือจะจำง่ายๆ一是二三里四五六七八九十 ง่ายดีนะคะ ถัดมามาดูตำแหน่งของตัวเลขกันบ้างนะคะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะคะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นก็มี个十百千万个十百千万หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะคะ ถ้าจะเอาเป็นแสนเราก็ใช้十万นะคะ十万10หมื่น百万百万1ล้าน หลักล้านนะคะ百万千万千万ก็เป็นหลัก10ล้านนะคะ แล้วก็ถ้าหลักร้อยล้านก็จะเป็นอี้นะคะ เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งเลย ถัดมาลิง ลิงศูนย์นะคะ เวลาเขียนเราใช้เลขศูนย์ก็ได้ เหลี่ยง เหลี่ยง หมายถึงจำนวน2นะคะ เราจะใช้แทนเออร์นะคะ ใช้เหลี่ยง ป้าน ป้าน ครึ่ง ตี้อี ตี้อี ที่หนึ่ง แบบฝึกหัดค่ะ 28,769 54,321 ภาษาจีนเขียนยังไง พินอินคืออะไรนะคะแล้วก็คำศัพท์เหล่านี้พินอินและคำแปลจับคู่นะคะ ดูรูปประโยคกันบ้างค่ะ桌子上有一个苹果。桌子上有一个苹果。他住二楼。他住二楼。教室里有三个学生。教室里有三个学生。我们要四杯红酒。我们要四杯红酒。我要买五瓶啤酒。我要买五瓶啤酒。我6点起床。我6点起床。他每天7点吃早饭。他每天7点吃早饭。
我在这里住了8个月。我在这里住了8个月。爸爸每天9点上班。爸爸每天9点上班。10分钟后火车站见。10分钟后火车站见。ค่ะ มีตรงนี้ 10 ข้อนะคะ ข้อถัดไป 11 ถึง 17 นะคะ ก็จะมีคำแปลอยู่ตรงนี้นะคะ我在203房间。我在203房间。我要两杯咖啡。我要两杯咖啡。他姓白，不是柏。他姓白，不是柏。一张飞机票1100块。一张飞机票1100块。这是我第一次来北京。这是我第一次来北京。上海有2000多万人。上海有2000多万人。他们已经到宾馆了，半个小时后到公司。他们已经到宾馆了，半个小时后到公司。ลองจับคู่นะคะคำแปลนะคะ加油加油กดไลค์กดแชร์ค่ะ谢谢大家拜拜。